ต้องมีผลประโยชน์สำหรับที่
ครับ
เดี๋ยวมาทักทายกันก่อนดีกว่า
ทางมูลนิธินี่และท่านเองก็จะได้ประโยชน์ไปด้วย
สวัสดีค่ะ
ได้สิ่งของที่เป็นมงคลไปด้วย
วันนี้มาพบกับน้องปายอีกแล้วนะคะที่ช่องหมาไปไปไป
มีที่มาที่ไป
จะมาทำบุญแล้ว
Channel
วัตถุ
วันนี้น้องปายมาที่
ไม่ใช่หยาดเหงื่อแม้แต่มานั้น
วัดพันท้ายนรสิงห์
ตั้งแต่100 บาท
ครับ
เดี๋ยวน้องปายจะพาไปดูหวยกัน
ตรงนี้ถ้าเรานะไม่มีที่มาที่ไปเรียกทำบุญทำบุญจะเอาเงินทำบุญนี้ไปทำอะไรเราก็ไม่มีที่ไป
แต่ทุกคนอยากได้ไหม ถ้าน้องปายเห็นแล้วอ่ะ อยากทุกคนน่ะถ้าเล่นเยอะอะไม่รู้
นี่ตอนนี้มีหมด
มี
เพราะ
จะเสีย
เรามี
ว่าผมเด็กกำลังเขียนแบบ
ตังค์เยอะหรือเปล่านะ ไม่เกี่ยวกับน้องปายนะ
เรามี
ไปดูกันดีกว่าไปเร็ว
แล้วก็
เรานะร่วมด้วยช่วยกันทำมาหากิน
เชิญท่านมาอีกหนึ่งรอบ
จากไว้ จับมือกันไว้ พุทธังปฏิทิธัมมังปฏิทิสังฆังปฏิทิมาจากไหนกันล่ะครับ สาธุประดิษฐ์
สาธุประดิษฐ์
ยานาวา แถวนั้นแขกเยอะนะสาธุประดิษฐ์ที่ตลาดมันเถอะ ไป
นั้นสิไม่รู้เขาขอหวยหรือเลขเด็ดหรือได้เลขเด็ดหรือเปล่านะ
ล่วงเลยว่าล่วงล้นพ้นไป ถ้าว่าสบายแค่จะรับสิ่งที่เป็นมงคลเรียกวัตถุมงคลคือมงคลที่เป็นวัตถุ
แต่ถ้าน้องไปไปขอน้องไปจะได้เลขเด็ดแน่น
ได้
จับต้องได้
อน
นะโดยเฉพาะ
ครับ
ไปขอ
เหรียญรุ่น
เอาเลยเอาใส่ถุง กะทิให้ไปกะทิไปปฏิทิให้ไป5 เหรียญ
เร็ว
เอาเดี๋ยวเอานี่แจกให้
ความร่ำความรวยนะคุณบารมีเข้าบ้านเรา
น้องไปเจอเลขเด็ดจริงๆด้วย มาดูเร็วน้องไปเจอ2 กับ5
ตรงนี้นะ
สาธุสาธุนะ
คิดถึงองค์พ่อพันท้ายเราสิงไว้อย่างเดียวตรงนี้
นี่
เรามีบิดามารดาให้ที่วิธีใจมีครูบาอาจารย์ให้ศิลปวิทยา
จ้า
มีพ่อพันท้ายเราสิงปกปักรักษาให้อำนวยการให้คอยมีโชคมีลาภ
เหลือ9 เหรียญ
อ้าว
ทุกคนอย่าลืมนะ
เหลือ 9 เหรียญ
โอ้โห
2 กับ
นี่มันเปลี่ยนจาน
5 หรือว่าจะ
ทีแรกเรากิน7 เหรียญแล้วเราจะหมดหรือเปล่า
5 และก็ 2นะ อย่าลืมกันนะคะ
มันไม่ได้เป็นทุกข์มันสบายสบายใจทางนี้เราประสบมาแทบจะทุกอาทิตย์
ไปเราไปดูอย่างอื่นต่อดีกว่าหรือไม่น้องไปก็จะไป
เหลืออีก9 เหรียญ
ดู ไปให้อาหารปลากันไปเลย
ด้วยบารมีขององค์พ่อพันท้ายเราสิทธิปฏิทิเม
เอาไม่เอา เอานึกว่าไม่เอาจะได้ไม่ให้
แต่ลูกค้าเข้านะเป็นที่การเราบูชา
อธิษฐานใส่ตู้เลย
ตู้เอาเราหลวงพ่อนะจะทำขายอะไร
ไปเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปสะพานไปให้อาหารปลากัน
เอาเลยใครจะทำบุญตอนนี้
ฝั่งนี้ก็ติดแล้ว
เอาเลย7 เหรียญแล้ว
อุ้ยปลาใหญ่
เอาอย่างนี้ถ้าหาเลยไม่ได้กับขนมปังที่มาเลย
อ้าว เฮ้ยปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่
นะ
อุ้ยปลาใหญ่
โยนไปดิโยนไปโยนไป
เรามาให้ฝั่งนี้ดูก่อนฝั่งนี้น่าจะเยอะกว่า
มันมาอยู่เนี่ย
นี่มาแล้วนี่ไง
กัน
เห็น
เดี๋ยวเรามาดูท่อนไม้กันก่อนดีกว่าที่เขาโดนประหารนะคะ
กันแล้วคือว่าของจำปาประจวบจำปาทองนี้ก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วสิจ้า
เอามากี่ตัวเอ่ย
มันห้ามเข้า
สองตัวใช่ไหมหรือตัวเดียว
นี่หลักประหาร
เอามาคู่
นี่เราให้เข้าตรงนี้มาดูตรงนี้ใกล้ๆเลย
ได้ ครับสาธุครับขอบคุณครับผมครับผม
เห็นไหม
ยกมายกมายกมา ครับ เอาไปไหว้
มีธูปไหว้ด้วยนะทุกคน
พ่อพัน
เดี๋ยว เจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์นะ
ถ้าถามเรื่องไก่ไก่มาแล้วนะยกไก่ซะบ้างจะได้เหมือนไก่กุ๊ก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 
นี่
จำไม่ได้จริงขอโทษทีขอโทษที
ศาลแม่สีนวลนะ
นะขอโทษทีนะครับ โอ้โห ตอนก่อนที่ไปจัดรายการไม่ใช่ลืมขึ้นเก่าเลย
ไหว้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวน้องปายจะมาเสี่ยงเซียมซีนะ
ตอนนี้ก็โน่นไง ยังขี้เกียจเปิดอยู่ แต่โชว์ขี้เกียจ แต่โชว์อยากไปเที่ยวที่อื่นไปทอล์กโชว์ที่นู่นที่นี่อยู่ลุงโชว์ ไอ้ปองไอ้พุ่มก็ไม่ว่าง ขอบคุณขอบคุณครับ
อันนี้ออกมาก่อน
นี่เคยร่วมบริวารกับพ่อพันท้ายอยู่เนี่ยมาถามเรื่องไก่เนี่ย
ไหนไหน
นะได้เรื่องเลยมั้งถามไม่ได้ถามแล้วต้องยกเองเลยเห็นไหมล่ะขอบคุณขอบคุณ
อ่ะเอาใหม่ลองอีกรอบลองอีกรอบ
ชื่นใจ ถามเรื่องไก่ก็ไก่มาแล้วเห็นไหม เดี๋ยวจุดให้กันจุดธูปไหว้ก่อน
มันไม่ใช่บังเอิญนะวิเชียร
เอาไหว้พ่อพันท้ายก่อนถวายไก่
แล้วก็ไม่ใช่ของ แล้วก็ไม่ใช่ของแปลก
เสร็จแล้วไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วทำไมรู้ไหม
ครับ
เมื่อจะลากลับไปเป็นไก่มงคลที่บริษัทหรือที่บ้านที่ร้านก็ได้
22 นะทุกคน
ไปช่วยกัน
ก็บอกพ่อท่านลากลับ
มั่นใจ
เรายังไม่ได้ไป
เอาลองดู
ดูหมวกพันท้ายเลยเราไปดูกัน
ไม่หมดก็เหลือน้อย
จะกล่าวถ้าไม่ถูกว่าจะเสียตังค์กู ไอ้คนถือศีลนี่เป็นไงนะ รักศีลไม่ถูกแล้วไม่ชี้
เราไปดูตลาดกัน
คำตอบนี้ไม่ถูกวันที่หนึ่งตังค์ไม่มี
เดี๋ยวดูก่อนถ้ามีชุดน้องไปน้องไปอยากซื้อนะ น้องไปก็ซื้อนะคะ ชุดสวยมากเลยอะอะไรเดียว
มาสิ ไปสิ
ไหนอะ
ไปแม่เข้าไปแล้ว
นี่น้องปายได้เปลี่ยนชุดแล้ว แต่เดี๋ยวน้องปายเอาหมวกไปคืนกัน ไปเลย <laughs> ทุกคนน้องปายก็ไปขอหวยมาให้แล้วนี่น้องปายจะชูนิ้วให้ดูนะ ที่น้องปายเห็นนะแต่ทุกคนนะอย่าเล่นเยอะนะน้องปายไม่เกี่ยวนะ น้องปายขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องไปไปป้า Channel ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ตำรวจมาน้องปายตำรวจมา
โอมยาพิข้อพันท้าย
ว้าวเจอ2 กับ 5 จริง
อิทิ เตมหาลาโภยาพิข้อพันท้ายนรสิงห์เทวา อิ
อะไรนะ
เตมหาลาโภ 9 เดือนนี้ใคร
เจอ2 กับ 5 จริง
จริงอะ
อยากเป็นผู้ที่
จริง
<coughs> ตรงไหน
ตรง
เดินตรงมาเลยนะเดินมา
หัวเรือ
หัวเรือเหรอ
ตรงตรงนี้
ที่มัน
นะเหรียญ 9 เหรียญได้ทาง
แคบ
ใช่เหรอ
ทองรองรับศรัทธาของทุกท่าน
ๆใช่
จริงไหมเนี่ย
100 บาทรับสบาย1 เหรียญ
จริง
อ่าฮะเดี๋ยว
ที่
ไปซื้องวดนี้
ใจใหญ่มากๆเลย
โอเค
โอเคป่ะ
ถ้าถูกมานะ
มีแบงค์ร้อย
ถูกมาเอาคอมเป็นหนึ่งเครื่อง
เอาโทรศัพท์
เอา 500เลยโอ้ยอนุโมทนาสาธุแค่วันแล้ว
ฮะ ป่ะ
เดี๋ยวขอไปให้
ไปน้องปายไปตรงอื่นมั้งไปเร็ว
ไปเร็วไปตรงอื่นบ้างไปเร็วไปตรงอื่นบ้าง
เราจะพูดซ้ำใหม่ไอ้บ้า บ้าหรือมั้ง เอาไปทางนี้
อะไร
เออไปเร็วๆไปดูตลาด
อัน
จัดรายการอยู่
ปลาเก็บของนี้
บริษัทพิธีกรจัดรายการด้วยกัน
อันนี้ปลาก็จะเป็นปลากระพงมั้ง
โอ้ ไม่ได้เลยไม่ลืมเลยรู้จริง
ปลาอะไรอ่ะมันเหมือนปลากระพงอ่ะอุ้ยปลานิล
มื้อเย็นวันนี้ต้องขอบคุณเจ๊กี
ปลาช่อน
ไม่งั้นนะโอ้
มั่ว
วันนี้เป็นไงรู้พูดไปพูดมากินโน่นกินนี่
มั่วไปหมด
เจออะไรเจ๊กีเดี๋ยวกลับไปกินตอนเย็น
ปลาช่อนปลาช่อนอ่ะ ปลาช่อนปลาช่อน
ขอบคุณขอบคุณก็กลับไปยังลูก
มั่วไปหมด มั่วไปหมดเลยมั่วไปหมด
ขอบคุณเจ๊กีแล้ว มีใครเปิดช่องไหมเปิดเอง
โอ๊ย ไปหมดแล้ว
เดี๋ยวรถเข้ามานี่เลยเดี๋ยวได้ยกใส่
เฮ้ย เดี๋ยวเราไปล้างมือเลยเหม็นนะ งวดที่16เดือน9 63เลขนี้เลยที่น้องปายบอกนะที่น้องปายได้เลย ทุกคน ห้ามไปเล่นเยอะนะไม่เกี่ยวกับน้องปายนะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราต้องพูดกระซิบกระซิบนะเดี๋ยวตำรวจมาเดี๋ยวตำรวจมาเราต้องพูดนะ พอแล้วเดี๋ยวตำรวจมาเราไปกันดีกว่า ไปเลย